One size fit all เป็นไปไม่ได้แล้วกับยุค talent ยุคนี้ เรื่องของ infrastructure ใน workplace อยากได้ workflow ที่ชัดเจน หรือการทำงานที่ชัดเจนมากกว่าเทคโนโลยีข้อที่คนตอบเยอะที่สุดทั้งเด็กและผู้ใหญ่เซอร์ไพรส์ผมเหมือนกันก็คือเรื่อง respect time คุณกำหนดเวลาให้ชัดได้ แต่อย่ามายุ่งกับฉันนอกเวลางาน over มากกว่าเรื่องการ work remote นะฮะ ประเด็นหนึ่งก็คือเราอาจจะไม่ทราบจริง ๆ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยพนักงานเนี่ยเขาอยากได้อะไรกันนะครับ เราจะได้เลือกใช้จ่ายหรือเลือกใช้เงิน หรือเลือกดูแลพนักงานให้ได้ถูกวิธีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีคอนเซปต์ตัวหนึ่งซึ่งไม่ใช่คอนเซปต์ใหม่นะครับ หลายท่านอาจจะพอคุ้นเคยนะครับ แต่ว่าวันนี้อยากจะเอามาให้เห็นในรายละเอียดมากขึ้นนะครับ ตามชื่อหัวข้อ session ผมเลยครับ มันชื่อว่า EVP EVP นะครับ ย่อมาจาก Employee Value Proposition นะครับ EVP มันคือ promise หรือสิ่งที่องค์กรเนี่ยบอกไว้ว่าเราเนี่ยตั้งใจจะให้อะไรกับพนักงาน เราจะดูแลพนักงานยังไง ปัญหาหนึ่งที่ผมเจอก็คือหลาย ๆ ที่เนี่ยนะครับโครงสร้างองค์กรเราแบ่งเป็นทีมที่ดูแลเรื่องประเมินผล ทีมที่ดูแลเรื่อง reward ทีมที่ดูแลเรื่อง engagement ใช่ไหมครับ ต่างคนก็อยากจะทำของตัวเองให้ดีที่สุด training ก็บอกว่าฉันต้องทำ training เยอะๆ reward ก็บอกฉันต้องจ่าย reward ดีๆนะครับ เราไม่สามารถใส่เงินลงไปทั้งหมดในทุกเรื่องได้ หรือใส่ effort ทั้งหมดในทุกเรื่องได้ ถ้าเราไม่รู้จักการบริหารเนี่ยมันก็จะเป็นประเด็น แต่ทำไมมันไม่ลิงก์กันเลย คนนี้ก็ยังออกอยู่ คนก็หาไม่ได้นะครับ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะครับคือเราต้องกลับมาเข้าใจเรื่อง EVP เนี่ยแหละครับ จริงๆแล้วเนี่ยคนในองค์กรเราอ่ะในแต่ละ generation เนี่ยเขาต้องการอะไรไม่เหมือนกันนะครับในอดีตนะครับ องค์กรที่มีการดูเรื่อง EVP หรือดูเรื่องวิธีการดูแลพนักงานบางทีเนี่ยเราก็บอกว่าอ่ะฉันจะเป็นองค์กรที่สอนคนเยอะๆ แต่อาจจะไม่จ่ายเงินเยอะเท่าไหร่นะ แต่อยู่กับฉันไปได้ตลอดชีวิตเลย อดีตเป็นอย่างนั้นนะครับ เรามักจะมีmessage หรือมีความตั้งใจเดียวสำหรับคนทั้งองค์กร เราไม่ได้ดูว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับคนในองค์กรที่เรากำลังรับเข้ามาใหม่นะครับ คนละ generation เขาก็มี need ที่ต่างกันนะครับ หรือแม้กระทั่งคนละอาชีพ เขาก็มี need หรือความต้องการที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็ในอดีตเองนะครับ เวลาองค์กรเนี่ยพยายามจะออกแบบว่าฉันจะไปโปรโมทบริษัท เพื่อให้คนมาเข้าบริษัทฉันเนี่ยเราก็ดูแต่ว่าจริงๆ คนข้างนอกเขาโปรโมทอะไรกันเขาแข่งอะไรกัน เราก็พยายามเอาตัวนั้นมาใช้นะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันต้องหมดยุคนั้นไปแล้วนะครับ ยุคใหม่ที่เราเข้าสู่modern ตัว EVP นะครับ เราจะ personalize ตัว EVP ได้แค่ไหน ผมปูพื้นก่อนนิดนึงนะครับ อันนี้ทุกท่านน่าจะพอคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ เด็กมีแต่ละ generation นะครับ ผู้บริหารมีแต่ละ generation เริ่มตั้งแต่ Gen Boomer คนกลุ่มที่ค่อนข้างมองหาพวก stability ความมั่นคงนะครับ ต้องการ recognition นะครับ เขามีความภูมิใจกับ career ที่เขาผ่านมาในชีวิตนะครับ แล้วก็อาจจะต้องการคำแนะนำบ้างจากผู้บริหารระดับสูงในกรณีที่เขาไม่ใช่ Gen X จะมองหาพวก work life balance เยอะขึ้น อดีตเราเชื่อว่าอะไร เราเชื่อว่า Gen X มองหา benefit ใช่ไหมครับ เราจริงๆแล้วเนี่ยเทรนด์ใหม่เขาบอกว่า Gen X เนี่ยมองหา work life balance เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ต้องการเป็นผู้กำหนดทิศทางการทำงานของตัวเองเยอะขึ้นนะครับ อยากมีสิทธิ์ในการออกวิธีการทำงานหรืออะไรต่างๆนะครับ โอเค เรื่องเงินก็ยังไม่ทิ้งแหละ เพราะเขาอายุเยอะแล้ว เดี๋ยวใกล้เกษียณ อาจจะอยากได้อะไรที่เมื่อวันที่เกษียณไปแล้วเนี่ยนะครับชีวิตเขาโอเคต่อไปนะครับ ถัดมาที่ Gen Y ที่เป็นคนกลุ่มใหญ่ในหลาย ๆ องค์กรนะครับ Gen Y เนี่ยเขามองหา growth กับ development นะครับเขาต้องการจะทราบว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยโอเค งานหนักได้นะ แต่ work life integration เนี่ยเขาควรจะจัดการตัวเองยังไงนะครับเขาจะหาโอกาสในการเรียนรู้ได้ที่ไหนในองค์กรนะครับ แล้วก็เขาต้องการการเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร ต้องการการมีส่วนร่วมนะครับ ส่วนน้อง Gen Z เนี่ยอาจจะยังหางานที่เป็น purpose driven อยู่นะครับ อยากทำงานที่มันน่าสนใจนะครับ อยากทำงานที่มันเป็นดิจิตอลเป็น tech นะครับ ต้องการ feedback บ่อยๆ แต่ต้องการ feedback แบบไม่แรงมากนะ ใน global นะครับ Gen Z เริ่มดูเรื่องของ social impact global impact มากขึ้น อย่าเข้าองค์กรนี้เพราะองค์กรนี้รักโลก อย่าเข้าองค์กรนี้เพราะองค์กรนี้เขาเน้นเรื่อง sustain นะครับ ก็มีเนี่ยเอาแค่ปู4กลุ่มอายุเนี่ยนะครับ ก็ปวดหัวจะตายอยู่แล้วว่าเอ้ยจะดูแลคนกลุ่มนี้อย่างนี้ คนกลุ่มนี้อีกแบบหนึ่งนะครับนั้นเนี่ยการออกแบบไม่ใช่แค่ reward แล้วนะฮะ การออกแบบ career การออกแบบ learning development นะครับ การออกแบบเครื่องไม้เครื่องมือที่ให้เขาใช้นะครับ ทุกอย่างในองค์กรสมัยใหม่จะต้องถูก personalization ผมไม่ได้เวอร์ขนาดที่จะบอกว่าต้องถูกใจทุกคนใช่ไหมครับ แต่อย่างน้อยถ้าเรา segment คนในองค์กรเราได้ว่าคนเราเนี่ยมีกลุ่มไหนกันแน่ และคนกลุ่มนั้น need อะไรกันแน่เนี่ยนะครับ เราจะออกแบบของพวกนี้ได้ดีขึ้น ทีนี้ถ้าเราอยากทำ personalization นะครับ สิ่งที่ยากที่สุดก็คือ Data นะครับ Pragma เป็นองค์กรที่เป็น consult ที่เน้นเรื่อง Data เป็นพิเศษ ก่อนจะมาเจอทุกท่านเนี่ยผมมีการ run ตัว Quick Survey นะครับ กับ participant ประมาณแค่ 100 คนนะ แต่เป็น 100 คนที่ผมดูแล้วว่าอ่ะมันกระจายตัวตั้งแต่น้องที่กำลังจะจบ น้องที่เพิ่งจบ น้องที่ทำงานไม่ถึง 5 ปี หรือคนที่เป็นผู้บริหารแล้วนะครับ 100 ท่านผมยกบาง element มาให้ดูนะครับ element EVP framework เนี่ยมันมีประมาณ 12 เรื่องนะครับ ผมยกบาง element มาให้ดูก่อนนะครับ ข้อแรกครับ learning and growth นะครับเซอร์ไพรส์ผมนิดนึงเหมือนกันตอนเห็นผลก็คือคนยังอยากได้ opportunity ในการทำงานที่มันท้าทายนะครับได้ทดลองทำอะไรใหม่ ๆ นะครับ มากกว่าการที่เราจะไปสอนเขาหรือให้เขาเรียนอะไรนะครับ ผมไม่ได้บอกให้ทิ้งเรื่องอื่นนะ แต่ preference ที่เขามี แล้วก็อันนี้ถ้าตัดข้อมูลลงไปดูที่ผมเห็นเนี่ยว่าเด็กหรือผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งน่าแปลกใจก็คือทั้งเด็กทำงานไม่ถึง 5 ปี และเด็กและคนที่ทำงานเกิน 5 ปี ตอบค่อนข้างอะไรกันว่ายังอยากทำงานที่มันแบบ innovative อยู่นะครับ ไม่ใช่เทรนด์โลกเมื่อกี้ที่บอกว่าผู้ใหญ่อยากจะ stable แล้วนะครับ ถัดไปครับ benefit ที่อยากได้มากที่สุด remote working นะครับ เป็นไหมครับ ผมช่วยลูกค้าสัมภาษณ์คนเข้าบริษัทคำถามที่มีคือที่นี่ work remote ได้กี่วัน work from home กี่วันนะครับ ผมก็ไม่กล้าตอบแทนว่าลูกค้าผมเขาไม่ให้ work from home แล้ว นะครับ บางที่เขาก็ไม่ให้กันแล้วอะไรเงี้ยนะครับ แต่เด็กถามอยู่เยอะ และแม้กระทั่งผู้ใหญ่เองที่ผมสัมภาษณ์พวก mid career หรือ top executive ไม่ถึงกับ top เกือบเกือบ top executive ก็มีถามเยอะนะครับ อันเรื่องถัดไปครับ reputation นะครับ เรื่อง great place to work เป็นเรื่องที่คนยังให้ความสนใจอยู่นะครับ อันนี้อาจจะไม่ได้ผิดจากความคาดหวังหรือการคาดเดานะครับ core value ที่คนสนใจที่สุด ยังต้องการมีส่วนร่วมอยู่ ยังต้องการเป็น teamwork เป็น collaboration อยู่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดตอนแรกเราไม่ดูผลนะ ผมเองนะ ผมนึกว่าคนจะตอบว่า innovative เยอะ นะครับ ปรากฏว่าเป็นเรื่อง collaboration ยัง work อยู่นะครับ เอาไปใช้ทำ value ได้นะครับ แล้วก็สุดท้าย work life balance ครับ ข้อที่คนตอบเยอะที่สุด ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เซอร์ไพรส์ผมเหมือนกันก็คือเรื่อง respect time นะครับ แปลว่าคุณกำหนดเวลาให้ชัดได้ แต่อย่ามายุ่งกับฉันนอกเวลางาน นะครับ over มากกว่าเรื่องการ work remote นะฮะ คนเลือกมากกว่าเรื่องการ work remote อีกทีนี้ถามต่อแชร์อีกนิดนึงนะครับ 3 เรื่องที่คนสนใจที่สุดให้ rank 3เรื่องที่จะเข้ามา อันนี้กระจายนะครับ ไม่แยกอายุนะครับ cash แน่นอนเนาะทุกคนยังสนใจเงินอยู่ ใครบอกว่าคนอายุผู้ใหญ่gen โน้น gen นี้ไม่แคร์ cash ไม่ใช่ สนใจเรื่อง culture นะครับ สนใจเรื่องของตัว career นะครับ ข้ออื่นๆนะครับ อย่างพวกเรื่อง work culture นะครับ อย่างเรื่อง collaboration เรื่อง career นะครับ ต้องการงานที่ challenging นะครับ เรื่อง autonomy นะครับ ต้องการความชัดเจนในงานนะต้องการบทบาทที่ชัดเจน มีโปรเจกต์รับผิดชอบนะครับ เรื่องของ infrastructure ใน workplace นะครับ ก็ต้องการเรื่องของ workflow อะไรที่ชัดเจน มากกว่าเครื่องไม้เครื่องมือด้วยนะ ข้อนี้ผมแปลกใจนิดนึงเหมือนกัน อยากได้ workflow ที่ชัดเจน หรือการทำงานที่ชัดเจนมากกว่าเทคโนโลยี เรื่อง cash ก็ยังโฟกัสที่เงินเดือนอยู่มากกว่าการได้โบนัส หรือว่าได้มากกว่าการได้ incentive อื่นๆนะครับ โอเค เนี่ยครับ เป็นแค่ตัวอย่างที่รันขึ้นมาให้ดูนะครับ แล้วก็อย่างที่เรียนคือเราต้องการข้อมูลที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยเราทำโครงการแล้วก็จะมีข้อมูลอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ สิ่งที่ Pragma ก็คือบริษัทที่ผมทำเนี่ยนะครับทำอยู่อีกอย่างหนึ่งซึ่งอยากจะขออนุญาตเชิญชวนแล้วกันนะครับ ก็คือเรามีตัวแพลตฟอร์มตัวใหม่นะครับ ชื่อ EVP Platform นะครับ อาจจะสแกน QR code ไว้ก่อนได้เดือนหน้านะครับ ทุกท่านจะสามารถเข้าไปดูได้ว่าจริงๆเนี่ย ตัดข้อมูลแล้วเนี่ยเด็กรุ่นใหม่เขาอยากได้อะไร หรือว่าเด็กรุ่นไหนเขาอยากได้อะไร คนอาชีพนี้อยากได้อะไรนะครับ น่าจะประมาณเดือนช่วงปลายเดือนหน้าน่าจะ launch ละนะครับ อาจจะรบกวนสแกนแล้วก็อาจจะลองใส่อีเมลไว้ก่อนนะครับไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับเผื่อสนใจลองสมัครไว้ดู ผลมันจะค่อนข้างเป็น real time นะครับ ก็คือมันจะอัปเดตแทบทุก ทุก 2 วันอะไรเงี้ยเมื่อมีคนเข้าไปกรอกหรือเมื่อมันมี participant เพิ่มขึ้นนะครับสมมุติว่าไม่รอข้อมูลเราวันนี้กลับไปแล้วอยากทำ EVP ขององค์กรแล้วนะครับทำยังไงขั้นแรกก่อนเราต้องมีข้อมูลอย่างน้อยก็ข้อมูลข้างในของเรานะครับ engagement survey ใช้นะครับคุยกับทีม recruitment เพราะเขาเป็นคนไปคุยกับคนข้างนอก คุยกับคนที่ทำตัว exit interview นะครับดูว่าจริงๆเนี่ย need ขององค์กรของเราคนเราต้องการอะไรกันแน่นะครับ personalize เหมือนที่ผมเรียนนะ เลือกเอาเองว่าอยากตัดข้อมูลแบบไหน จะตัดเป็นอายุ ตัดเป็นสายงาน ตัดเป็นอาชีพนะครับ ตัดเป็น year of service ที่ทำงานมานะครับ ลองวิเคราะห์ดูเล่นกับ Data ดูนะครับ แล้วก็ลองเอาพวกนี้นะครับ มาใช้อีกนิดนึง เปลี่ยนบ่อยแค่ไหนนะครับ EVP องค์กรไม่ได้เปลี่ยนบ่อยๆนะครับ ยกเว้นว่ามี significant change เช่น องค์กรเปลี่ยนธุรกิจ องค์กรมีธุรกิจใหม่เข้ามา หรือมีพนักงานจำนวนมากเข้ามาใหม่ มีplan จะรับคนใหม่อะไรต่างๆนะครับ ขึ้นอยู่กับนั่นแหละโปรไฟล์ของพนักงานเรา ถ้าโปรไฟล์พนักงานเราเปลี่ยนอย่างมีนัยสำคัญมันก็ต้องเปลี่ยน ที่อยากจะ recap นิดนึงก็คือ ใช้เงินให้คุ้มค่า <laughs> นะครับ เข้าใจพนักงานนะครับ พยายามจะ personalize ให้มากที่สุดนะครับ one size fit all เป็นไปไม่ได้แล้วกับยุค talent ยุคนี้นะครับ ผมมีลูก 2 คน ลูก 2 คนต่างกัน 4 ปีต้องการอะไรไม่เหมือนกันเลย พนักงานมีตั้งแต่อายุ 20 กว่าถึง 60 เนี่ยนะครับ แต่ละคนอยากได้อะไรไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ มันเป็น challenge ของ HR นะครับ ว่าเราเองเนี่ยจะเอาข้อมูลมาดูจะเอามาตัดเอามาเล่นได้แค่ไหนนะครับ แล้วก็ออกแบบเสร็จแล้วเนี่ยต้องเอามาใช้นะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ย มันก็อยู่บนหิ้งแล้วก็พนักงานก็จะไม่ได้อะไรจากการพยายามทำของเรานะครับ